สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวิชาสังคมเศรษฐศาสตร์สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 5 ชั่วโมงที่ 2 ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องทรัพย์สินทางปัญญากับการผลิตและเศรษฐกิจไทย เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะมองดูเศรษฐกิจไทยของเราเรื่องทรัพย์สินทางปัญญากับการผลิตและเศรษฐกิจไทยตัวชี้วัดในชั่วโมงนี้ส 3.2 ม 1/4 อภิปรายผลของการมีกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญา จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายและทำความรู้จักเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญา 2. จำแนกประเภทเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญา 3. สนใจศึกษาเรียนรู้และเห็นความสำคัญของทรัพย์สินทางปัญญากับการผลิตและเศรษฐกิจไทย ภาพที่นักเรียนเห็นนะคะเป็นภาพ ซีดีนะคะซีดีแล้วก็แผ่นซีดีเทปคาสเซ็ตนะคะแล้วก็แผ่นเสียงสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสินค้าที่มีกฎหมายรับรองนะคะ สินค้าที่มีกฎหมายให้ความคุ้มครองและรับรองเรียกว่าอะไร เราเรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญา Intelligent Actual Property นะคะหมายถึงอะไร หมายถึงทรัพย์สินทางปัญญานะคะ มันหมายถึงอะไรทรัพย์สินทางปัญญามีกี่ประเภทเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันนะคะ ความหมายของทรัพย์สินทางปัญญาทรัพย์สินทางปัญญาคือผลงานที่เกิดจากการประดิษฐ์คิดค้นสร้างสรรค์จากสติปัญญาภูมิปัญญาที่กฎหมายรับรองและคุ้มครองโดยบุคคลอื่นจะลอกเลียนแบบเพื่อใช้ประโยชน์ทางการค้าไม่ได้ ประเภทของทรัพย์สินทางปัญญาแบ่งออกเป็น2ประเภทได้แก่ ลิขสิทธิ์กับทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม ทรัพย์สินทางปัญญาประเภทลิขสิทธิ์นะคะก็ได้แก่วรรณกรรมนาฏกรรมศิลปกรรมดนตรีโสตทัศนวัสดุภาพยนตร์สิ่งบันทึกเสียงงานแพร่เสียงแพร่ภาพงานอื่นๆในแผนกวรรณคดีแผนกวิทยาศาสตร์หรือแผนกศิลปะสิทธิของนักแสดงโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรืออื่นๆนะคะ ส่วนประเภททรัพย์สินทางอุตสาหกรรมหมายถึงความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่เกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรมต่างๆทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมแบ่งออกได้ดังนี้สิทธิบัตรความลับทางการค้าแบบผังภูมิของวงจรรวมเครื่องหมายการค้าความลับทางการค้าชื่อทางการค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ กฎหมายที่เกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญานะคะแบ่งออกดังนี้ 1. พระราชบัญญัติสิทธิพุทธศักราช 2522 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติสิทธิฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 และพระราชบัญญัติสิทธิฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2542 แบ่งออกดังนี้นะคะ สิทธิบัตร พระราชบัญญัติเกี่ยวกับสิทธิบัตรเนี่ยเป็นหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์คิดค้นหรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ทำให้เจ้าของสิทธิบัตรมีสิทธิเด็ดขาดแต่เพียงผู้เดียวในการแสวงหาผลประโยชน์ 2. พระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าพุทธศักราช 2534 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2559 เครื่องหมายการค้านะคะเป็นหนังสือสำคัญที่ออกมาเพื่อให้การคุ้มครอง เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์หรือตราที่ใช้กับสินค้าหรือบริการมีอยู่ 4 ประเภทดังนี้ ประเภทเครื่องหมายการค้านะคะ ตัวอย่างที่เรียนเห็นเป็นรูปภาพนะคะ ก็ได้แก่ ข้อความนะคะ ข้อความหรือสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เป็นเครื่องหมายของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ ส่วนเครื่องหมายบริการก็เป็นเครื่องหมายที่เกี่ยวกับองค์กรหรือบริษัทที่ ให้การบริการในภาพที่เรียนเห็นก็เป็นสายการบินไทย แล้วก็ เป็นของปั๊มน้ำมันปตท.นะคะ เครื่องหมายบริการ เครื่องหมายรับรองเป็นเครื่องหมายที่เจ้าของเครื่องหมายรับรอง ใช้เพื่อรับรองคุณภาพของสินค้าและบริการนั้นๆ ก็ได้แก่มก.อย.หรือเครื่องหมายฮาลาลนะคะ ตามภาพที่เรียนเห็นเลยนะคะ ส่วนเครื่องหมายร่วมหรือเครื่องหมายที่ใช้โดยบริษัทหรือวิสาหกิจในกลุ่มเดียวกัน หรือโดยสมาชิกของสมาคม กลุ่มบุคคลหรือองค์กรอื่นใดของรัฐหรือเอกชน อันนี้ก็คือตัวอย่างของเครื่องหมายร่วมนะคะ ก็จะมีสินค้าปูนซีเมนต์ไทยนะคะ แล้วก็ปตท. 3 นะคะ พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พุทธศักราช 2537 ลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นหนังสือสำคัญที่ออกมาคุ้มครองและให้สิทธิแต่เพียงผู้เดียวที่จะกระทำการใดๆ เกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ริเริ่มโดยใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถและความวิริยะอุตสาหะของตนเองในการสร้างสรรค์โดยไม่ลอกเลียนงานของผู้อื่น โดยงานที่สร้างสรรค์ต้องเป็นงานตามประเภทที่กฎหมายลิขสิทธิ์ให้ความคุ้มครอง 4. พระราชบัญญัติคุ้มครองแบบผังภูมิของวงจรรวม พุทธศักราช 2543 แบบแผนภูมินะคะ แบบผังภูมิของวงจรรวม คือแบบแผนผังหรือภาพที่ทำขึ้นไม่ว่าจะปรากฏในรูปแบบใด หรือวิธีใดเพื่อให้เห็นถึงการจัดวางให้เป็นวงจรรวม เช่นแบบของวงจรไฟฟ้าที่ได้ออกแบบขึ้นมา หรือที่เรียกว่า Layout Design นะคะ และตัวชุดหน้ากากหรือแผนบัง Mask Work นะคะ เป็นตัวต้นแบบที่ใช้ในการสร้างให้เกิดแบบผังภูมิ 5. พระราชบัญญัติความลับทางการค้าพุทธศักราช 2545 ความลับทางการค้าคือข้อมูลทางการค้าซึ่งยังไม่รู้จักกันโดยทั่วไปหรือยังเข้าถึง ไม่ได้ในหมู่บุคคล โดยเป็นข้อมูลที่นำไปใช้ประโยชน์ทางการค้าและเป็นข้อมูลที่เจ้าของหรือผู้มีหน้าที่ควบคุมความลับทางการค้าได้ใช้วิธีการที่เหมาะสมรักษาไว้เป็นความลับยกตัวอย่างข้อมูลเกี่ยวกับการผลิตสินค้าเช่นข้อมูลเกี่ยวกับกรรมวิธีในการผลิตไวน์กระชายดำวิธีการผลิตสบู่สมุนไพรหรือกรรมวิธีการย้อมผ้า นะคะอันนี้ก็คือเป็นความลับ 6. พระราชบัญญัติคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์พุทธศักราช 2546 สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ก็คือชื่อสัญลักษณ์หรือสิ่งอื่นใดที่บ่งบอกแหล่งผลิตของสินค้าโดยสามารถสื่อให้ผู้บริโภคเข้าใจได้ว่าสินค้านั้นมีคุณภาพหรือมีคุณลักษณะพิเศษแต่จากสินค้าผลิตในแหล่งผลิตอื่นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีองค์ประกอบหรือปัจจัยสำคัญ2ประการนั่นก็คือธรรมชาติกับมนุษย์ในแหล่งหรือท้องถิ่นนั้นเช่น ตัวอย่างนะคะสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของมะขามหวานเพชรบูรณ์ มะขามหวานเพชรบูรณ์นะคะเป็นคุณลักษณะเฉพาะเป็นมะขามหวานที่มีคุณภาพสูงมีรสชาติหวานไม่แฉะอันเกิดจาก ที่เป็นอยู่ในบริเวณที่มีดินภูเขาไฟนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า มะขามหวานเนี่ยเป็นสินค้าที่ผลิตนะคะแล้วเมืองเพชรบูรณ์ก็คือแหล่งที่ผลิตนะคะคุณลักษณะเฉพาะก็คือเป็นมะขามหวานที่มีคุณภาพสูงมีรสชาติหวานไม่แฉะแล้วก็ เกิดจากนะคะแหล่งผลิตนะคะที่เป็นดินที่มีลักษณะเฉพาะพิเศษ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่ามันมีทั้ง2อย่างนั่นคือธรรมชาติก็คือดินนะคะดินที่เหมาะสมที่เกิดจากการสลายตัวของหินบะซอลปริมาณฝนที่เหมาะสมนะคะแล้วเกิดจากมนุษย์ก็คือทักษะฝีมือภูมิปัญญาในการเพาะปลูกของเกษตรกรวิธีการเพาะปลูกที่เป็นรูปแบบเฉพาะ 7 นะคะพระราชบัญญัติการผลิตซีดีพุทธศักราช 2548 เป็นมาตรการป้องกันและปราบปรามการละเมิดสิทธิลิขสิทธิ์ในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ซีดีซึ่งมีมาตรการกำกับดูแลผลิตภัณฑ์นะคะซีดีโดยมีขั้นตอนดังนี้ผู้ผลิตต้องแจ้งความประสงค์ที่จะผลิต แล้วก็ 2 แจ้งการครอบครองเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิต 3 รายงานปริมาณและสถานที่เก็บวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตเพื่อให้ผู้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตผลิตภัณฑ์ซีดีดำเนินการผลิตสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมาย มาดูตารางแสดงความสัมพันธ์ระหว่างทรัพย์สินทางปัญญากับภาคการผลิตนะคะ ภาคการผลิตภาคเกษตรกรรมภาคอุตสาหกรรมการเกษตรความสัมพันธ์ทางด้านทรัพย์สินทางปัญญาก็คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เครื่องหมายการค้าภาคอุตสาหกรรมความสัมพันธ์ก็คือสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าภาคบริการความสัมพันธ์นะคะกับทรัพย์สินทางปัญญาก็คือเครื่องหมายการค้า สรุปผลของการมีกฎหมายคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา ผลดีของการมีกฎหมายคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ต่อผู้ผลิตก็เพื่อป้องกันการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญามิให้ผู้อื่นแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ส่งเสริมการสร้างสรรค์ผลงานการประดิษฐ์ สร้างมูลค่าสินค้าและบริการ สร้างการยอมรับความน่าเชื่อถือของสินค้าและบริการ ผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศนะคะ เพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันการค้าในเวทีโลก เกิดการพัฒนาสินค้าชนิดใหม่และเศรษฐกิจของประเทศขยายตัว เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศ สินค้าเป็นที่ยอมรับของตลาดต่างประเทศ สรุปนะคะ สรุปความรู้ในชั่วโมงนี้ ทรัพย์สินทางปัญญาเป็นสิ่งประดิษฐ์คิดค้นที่ได้รับความคุ้มครองทางกฎหมาย เพื่อป้องกันการแสวงหาผลประโยชน์จากบุคคลอื่น และส่งเสริมการประดิษฐ์คิดค้นผลิตภัณฑ์เพื่อพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศ ให้มีความเจริญก้าวหน้านะคะ เนื้อหาในชั่วโมงนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนยังฟังแล้วไม่เข้าใจ ให้เรียนย้อนกลับไปฟังใหม่นะคะ ให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น เพื่อจะได้นำความรู้ไปทำแบบฝึกทักษะได้นะคะ ในชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ